พบกันอีกเช่นเคยครับผมสำหรับทีมงาน เจเคสสั่งลุยครับ กับรถขุดน้องน้ำเขียว คลิปก่อนหน้านี้ก็ เราได้รีวิวการทำงานนะครับผม ก็ ขุดบ่อนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขุดกันแล้วครับผมเมื่อวานนะ วันนี้ก็ดูดิครับ อาจารย์นิกฝีมือใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ขยับขยาย บ่อให้ กว้างครับผม สองแปลงนี้ก็ขุดเป็นบ่อครับผมไปบรรจบกับบ่อเก่านะครับ งานนี้ก็ รถดำก็ต้องใช้กำลังเยอะหน่อยครับ เพราะว่าต้องขึ้นจาก ที่ต่ำไปยังที่สูงนะครับผม คันนี้ก็ มิตซูฟูโซ่ครับผม เป็นดำของ คนขับแมคโครนี่แหละ คนขับก็พี่นิกนะครับผมส่วนแฟนสาวน้ำฝนก็ขับรถดำครับ แรงดีครับผมนะ ถือว่าแรงดีนะรถขุดก็แรงดีนะครับ ก็ถือว่าโชคดีครับผมที่เราได้สภาพดินที่ เป็นดินดานนะครับผม ไม่เหมือนกับ ที่ผ่านมานี่ขุดไปนี่ลงไป2 เมตรนี่เจอน้ำเลยครับผม ดินเปียกนะครับอันนี้ก็ดินแห้งเลยครับผมเอา 6M60 ครับ240แรงม้าคอมมันเร็ว เอาพละกำลังก็ ล้นเหลือครับผมสำหรับ เจ้าฟูโซ่ รุ่นนี้เขาเรียกว่าหัวรุ่นอะไรหัวปลาดุกหรือเปล่านะ แรงใช้ได้ครับผม น้ำเขียวก็อยู่ด้านบนครับผม นะขึ้นหลังเลยนะครับ ขึ้นหลังเสือนะ วันนี้วิ่งไกลหน่อยครับผม วิ่งไกลกันหน่อยนะครับ ดูจากสภาพดินแล้วก็แข็งน่าดูเหมือนกันนะครับแข็งมาก แล้วก็เป็นดินแห้งครับสวยนะครับสวย พื้นที่เกือบไร่ครับผมเกือบไร่นะครับ ขุดบ่อ ปัญหาก็คือ บ่อใหญ่อยู่ด้านบนตัวนี้นะครับผมเป็นบ่อใหญ่มากครับ แต่เป็นบ่อของชุมชนนะครับ แต่เจ้าของนาเนี่ยเขาก็ทำนาปรัง ทำนาปรังก็ขาดแคลนน้ำนะครับผม ทาง ชาวบ้าน เขาก็ไม่อนุญาตให้เอาน้ำจากด้านบนมาเพราะว่าเป็นหน้าแล้งครับผมกลัวน้ำมันจะหมด เจ้าของบ่อก็ตัดสินใจเลยครับผม ขุดให้มันใหญ่เลยนะครับผมขุดให้มันใหญ่ นะ เอ้ยฝุ่นเยอะครับผมรถดำแอร์ก็ไม่เย็นอีก เมื่อวานนี้ไปเช็คแอร์แล้ว เช็คแอร์มาก็ใช้ได้วันเดียวครับ ไม่แน่ใจสงสัยจะเป็นพวกตู้ตันครับผม แอร์เช็คดูแล้วไม่รั่วนะ แต่ว่าตู้น่าจะตันนะครับผม ลูกน้องคนขับนี่ใจไม่ถึงครับผมไม่กล้าลงมาข้างล่างนะ <laughs> ขอยืนพื้นอยู่ด้านบนนะครับ กลัวขึ้นบ่อไม่ไหวหรือเปล่านะเอ๊รถแรงอยู่นะรถแรงอยู่ ไป ช่วงเที่ยงน่าจะ ให้ไปเช็คแอร์ครับผมจอดทำแอร์ก่อน ไม่งั้นในร้อนตายมาก <laughs> ร้อนตายแน่นอนครับ เอาเดี๋ยวมาดู เจ้าฮีโน่ซิงค์ไฮเทคคันนี้หน่อยครับ ฮีโน่ HO 7D 195 แรงม้าครับผม เอามา ฉลุยครับผม เอา คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้ครับผม ก็ทีมงานของพวกเราก็จะพักเที่ยงกันแล้วครับผมนะ ทำงานกันไปยาวๆ เลยครับ เอา ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม คลิปนี้ก็บายบายครับผม ติดตาม EP หน้าครับ สวัสดีครับ